สวัสดีครับผู้ชมกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับผม ยู ที วาย เจ บี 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 เค นะครับผม วันนี้นะครับผมผมมาอยู่ในห้องนอนนะครับผมแต่ว่า โอ้ผมขอสัตว์เลี้ยงใน Pet Simulator หน่อยนะครับผมใครมีตัวเทพๆนะเทพที่สุดก็ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ด้วยมีแค่ห้าตัวนะครับผมที่เทพอันนี้ของเมื่อก่อนวันคริสต์มาสไม่ได้เล่นเลย มามาอัปเดตตอนการ์ตูนคอยนะครับผมผมก็มานะครับผม แล้วผมก็ไปไม่ได้ ขอสัตว์เลี้ยงหน่อยครับ จะมาฟาร์มครับผม นะครับขอเอาไปฟาร์มนะ ตอนนี้ยังปลดล็อก Cat World ยังไม่หมดเลยเหลือแค่เนี้ย โอ้ย ได้น้อยมาก กว่าจะฟาร์มได้แต่ละทีโอ้โห ขนาดช่วยขนาดซีนสามยังไม่ช่วยเลยเลยทุกคน ผมต้องรีบไปเปิด Mythical ใน Cartoon World นะครับผมไม่งั้นมันจะตกราคา แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย